สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่ชมอยู่รายการ Seed Channel นะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปณิธานธรรมจำรัสนะครับ ผู้ดำเนินรายการกับรายการ Seed Channel ประจำวันอังคารที่ 28 ธันวาคม 2564 นะครับ เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันอังคารเวลา 11 นาฬิกานะครับ เทปวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น สุดท้ายแล้วนะครับของรายการ Seed Channel ของปีพุทธศักราช 2564 นี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าที่ผ่านมาเราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับจากท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางผ่าน Facebook Live ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับกับรายการ Seed Channel ครับวันนี้เช่นกันนะครับเราหวังว่าประโยชน์จากรายการวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะครับที่ทุกท่านนะครับจะได้กลับภูมิลำเนานะครับเราจะกลับไปสู่ช่วงเดินทางกันแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลสุขภาพอย่างไรนะครับและสมุนไพรกับการแพทย์แผนไทยเราจะมา ในการดูแลสุขภาพนะครับช่วงที่ผู้ที่เดินทางอย่างไรนะครับกับตอนที่ว่าพกยาสมุนไพรติดตัวแก้อาการยอดฮิตช่วงเดินทางไกลปีใหม่นะครับวันนี้นะครับทางรายการก็ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับอาจารย์แพทย์แผนไทยกนกวรรณหัวไผ่นะครับแพทย์แผนไทยปฏิบัติการจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุ้นเคยกันดีนะครับมาออกกับทางรายการเราหลายครั้งแล้วนะครับคุณหมอปอ
สวัสดีค่ะพี่เอกวันนี้ <laughs> ตื่นเต้น
นะครับ ครับก็บอกว่าตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับต้องบอกว่า
ค่ะ
ใกล้ปีใหม่ละนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็ถือว่าส่งท้ายปีเก่าเนาะวันนี้กับรายการ Seed Channel นะครับว่าช่วงเดินทางตรงนี้ครับหลายๆคนนะครับที่เดินทางกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เนาะจะนั่งรถกลับบ้านและระยะทางไกลๆอย่างเช่นบ้านน้องปอเนี่ยอุดรธานี
อืม โอ้โหไกลมากค่ะ
<laughs> นะครับปัญหาครับที่พบหลักๆเลยที่มีอาการที่แบบต้องนั่งรถนานๆเราจะมีอาการอย่างไรบ้างครับ
ค่ะต้องบอกก่อนว่าในช่วงของการเดินทางนะคะโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลนะคะไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ที่กำลังจะถึงเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็คือบางทีอะค่ะการจราจรมันจะคับคั่งมากกว่าช่วงปกติอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยพอกลับบ้านช่วงสงกรานต์กรุงเทพอุดรขากลับประมาณ12ชั่วโมง
อืม ครับ 12 ชั่วโมง
ใช่ค่ะต้อง
จริงๆเราใช้เวลาเดินทางไม่น่าจะประมาณไม่เกิน8 ชั่วโมงเนาะอันนี้
ใช่ค่ะโดยปกติจะประมาณนั้นแต่ในช่วงเทศกาลนะคะโดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยกลับไป12ชั่วโมงซึ่งในระหว่าง12ชั่วโมงเนี่ยแน่นอนว่ามันมีอาการที่แบบไม่พึงประสงค์ตามมาค่ะ
ครับ <laughs> ครับ อืม
อย่างแรกเลยที่แบบต้องเป็นกันทุกคนไม่ว่าจะระยะทางสั้นระยะทางไกลส่วนใหญ่มักจะพบปัญหานี้ก็คือในเรื่องของการปวดเมื่อย
อืม ครับ
ปวดตั้งแต่หลังขาหน้าเอวปวดไปหมดเลยค่ะแล้วก็ที่สองนะคะก็จะเป็นในเรื่องของอาการท้องเสียระหว่างการเดินทาง
อืม อืม
อย่างปอเนี่ย12ชั่วโมงเนี่ยแวะกินมาเรื่อยๆรถติดไงคะพี่เอ็กซ์หิว
อืม ครับ
บางทีเราก็เลือกกินอาหารจากข้าง
อืม
ทางที่เราแบบแวะได้สะดวก
ครับ
บางครั้งก็เป็นอาหารที่เราไม่คุ้นชินมีรสเผ็ดบ้างหรือว่ารส
อืม อืม
อื่นๆที่อาจจะทำให้ท้องเสีย
ไม่สะอาดบ้างอันนี้เราก็ดูไม่เห็นนะเนาะตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่เหมือนไม่ใช่ร้านประจำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ทำให้เกิดอาการท้องเสียได้
ครับ ครับ
แล้วก็อาการต่อมาก็คืออาการเมารถ
อืม
โดยปกติทั่วไปเนี่ยค่ะบางทีเราไปกลับบ้านที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้พบปัญหานี้แต่บางครั้งที่เรา มีการเดินทางที่ยาวนานมากขึ้นก็อาจจะพบปัญหาเรื่องของการเมารถวิงเวียนศีรษะแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะมีอาการอาเจียนได้เลยนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือความเครียดระหว่างการเดินทางก็อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม บางคนคิดถึงบ้านนะอยากกลับไปถึงบ้านเร็วๆนะครับมีพ่อแม่ลูกรออยู่เลยอย่างเงี้ยครับแต่ต้องอยู่บนท้องถนนนานๆก็เกิดความเครียดได้เหมือนกันเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่เกิดความเครียด
ทั้งคนขับแล้วก็คนโดยสารอย่างนี้
ใช่ค่ะบางทีเราเป็นผู้โดยสารค่ะเราก็นั่งบ่นคนขับคนขับก็เกิดความเครียดอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ครับ เออ ใช่ครับ โอ้โหใกล้ตัวไงก็ไม่รู้ <laughs> นะครับอันนี้ก็ถือว่าเนี่ยเป็นปัญหาอย่างหนึ่งถือว่าเป็นปัญหาหลักเลยของทุกครอบครัวที่ต้องเดินทางไกลกับต่างจังหวัดนั่งรถโดยสารหรือว่าขับรถกลับเองอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาหลักเอาละครับและแพทย์แผนไทยอะครับที่เข้ามาเยียวยาดูแลอาการดังกล่าวที่คุณหมอปอได้บอกมาเนี่ย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เรามีทางออกหรือมีสมุนไพรอะไรที่อยากจะแนะนำบ้าง
ค่ะในช่วงก่อนการเดินทางเราเริ่มต้นเลยด้วยการเตรียมตัวนะคะเพราะฉะนั้นก่อนการเดินทางนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแต่บางคนตื่นเต้นไงคะอย่างเราจะกลับบ้านตื่นเต้นอันนี้ลืมหรือเปล่าอันนั้นลืมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม ครับ เป็นส่วนตัวก็เป็นนะครับเราเอ้ยลืมเช็ครถหรือยังหม้อน้ำคือมันเครื่องกระเป๋าอันนั้นลืมไหมอุปกรณ์อะไรเป็นเหมือนกัน
นอนไม่หลับ <laughs> อ่า ค่ะ ตื่นกลางดึกนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นอนไม่หลับแล้วเช้าต้องขับรถเป็น 10 โมง12
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหถือว่า
มันทำให้เกิดอ่อนเพลียได้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนการเดินทางหนึ่งเลยเรื่องการเตรียมตัวเรื่องเตรียมของเช็คสภาพรถอันนี้ก็คือเป็นเรื่องทั่วไปเนาะแต่สำหรับเรื่องสุขภาพ
อืม ครับ อืม อืม ครับผม
การนอนจะนอนยังไงให้มีคุณภาพหรือว่าการนอนดีขึ้นแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่อย่างแรกเลย
อืม อืม
เริ่มที่อาหารในมื้อก่อนที่เราจะเดินทางว่าช่วงเช้ากลางวันเที่ยง
สมมุติเดินทางพรุ่งนี้
ค่ะ
วันนี้ต้องเตรียมร่างกายและสุขภาพรวมถึงอาหารด้วย
ใช่ค่ะจะแนะนำในช่วงอาหารก่อนการเดินทางเนี่ย
ครับ
แนะนำเป็นพวกอาหารรสขมเพราะจะช่วยเรื่องของการนอนหลับได้ดีและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าไปรับประทานพวกที่ย่อยยากเพราะบางครั้งที่เราย่อยยากเนี่ยค่ะก็ทำให้การนอนหลับเนี่ยคุณภาพการนอนหลับเนี่ยลดลง
อืม ครับ อืม อาหารย่อยยากประเภทอะไรบ้างครับ
ก็คือเช่นหมูกระทะเป็นต้นนะคะ
อ๋อหมูกระทะน้องปอชอบเลย
ของโปรดเลยค่ะต้องงดก่อนการเดินทางนะคะพวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันย่อยยากอาจจะไปกินเป็นพวกต้มจืดมะระ
<laughs> ครับอันนี้เออ อืม
ผักจิ้มน้ำพริกมีมะระมามะระขี้นกต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ไอ้นั่นได้มาพี่ชอบมากเลยเออที่เขาลูดลูดอะอะไรสะเดาสะเดาเออ
อะไรคะสะโอ้ยตกใจนึกว่ากระท่อมนะคะรูดรูดมา
<laughs> เออ
เป็นสะเดาใช่ไหมคะ
สะเดากับปลาดุกอะและมีน้ำปลาหวานทานได้ไหมอันนี้
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะหาทานยากนิดนึงเพราะว่ามันหมดฤดูไปแล้วแต่ถ้ามีก็สามารถทานได้ค่ะหรือว่าเป็นแกงขี้เหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยเรื่องการนอนแล้วก็ยังมีกลุ่มยาที่เป็นกลุ่มยาหอมยาหอมเทพจิตนะคะก็ช่วยเรื่องของการนอนกลุ่มนี้จะเป็นรสเย็นเนาะบางครั้ง
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับผม อืม
ความร้อนมากขึ้นในร่างกาย
ครับ
ก็นอนแบบคุณภาพการนอนไม่ดีกลุ่มเหล่านี้ก็จะช่วยได้ค่ะ
อืม ก็อย่างทานอาหารอย่างที่เมนูที่น้องปอได้บอกไว้ตรงนี้นะครับถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งละของการเตรียมตัวคุณก็จะหลับได้ดีขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตื่นมาสดชื่น
ตื่นมาสดชื่น
ครับโอ้แล้วถ้าตื่นมาสดชื่นแล้วเราต้องเดินทางละอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราจะต้องเตรียมตัวยังไงต้องมีอะไรติดตัวบ้างตรงนี้
ค่ะ ในระหว่างการเดินทางอาการที่พบได้เบื้องต้นอย่างที่แจ้งไปอาการท้องเสียนะคะอย่างนี้คะในกลุ่มในการแพทย์แผนไทยนะคะเราจะใช้ยาในกลุ่มของยาเหลืองปิดสมุทร
ครับ อืม
น้องใหม่แล้วค่ะยาเหลืองปิดสมุทรเพราะว่าคุณสมบัติของเขานะคะจะช่วยเรื่องของการท้องเสียชนิดที่ไม่มีการติดเชื้อน้องไม่มีมูกเลือดปนซึ่งโดยทั่วไปเราก็จะ
เออ ครับ อืม
ท้องเสียประมาณนั้นอยู่แล้วค่ะ
อืม อย่างเดินทางกินอาหารที่เราเกริ่นไว้ในช่วงแรกเรามีอาการเนี่ยท้องไส้ไม่ค่อยดีทานยาเหลืองปิดสมุทรก็ช่วยได้ระหว่างทางตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับและอย่างอื่นล่ะครับนอกจากอาการท้องเสียแล้วอย่างอื่นที่ตามมาอีก
ค่ะในเรื่องของอาการปวดเมื่อยเราต้องพกอะไรพกในเรื่องของกลุ่มยาหม่องสมุนไพรหรือครีมนวดสมุนไพรนะคะ
อืม อืม ครับ
พวกนี้จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเรามีทั้งสูตรเย็นสูตรร้อนแต่โดยปกติแล้วคนจะชอบสูตรร้อน
อืม อืม
เราปวดเมื่อยปุ๊บเราทาได้เลยนะคะ
อันนี้ต้องจุดสังเกตยังไงเพราะว่าน้ำมันสมุนไพรตอนนี้ผลิตออกมาจำหน่ายเยอะมากเราจุดสังเกตว่าเราจะซื้อไปแก้อาการปวดเมื่อยที่ได้ประสิทธิผลมากที่สุดตรงนี้นะครับเราต้องดูยังไงบ้าง
เยอะใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะต้องดูว่าในส่วนผสมของหรือว่าคุณสมบัติของตัวยานั้นๆนะคะ
อืม
อย่างแรกเลยต้องดูที่แหล่งผลิตก่อนว่าน่าเชื่อถือไหมหรือว่ามีอะไรรับรองหรือเปล่าแล้วก็ดูในสรรพคุณนะคะว่า
ครับ ครับ อืม
มีในแก้เรื่องอะไรบางทีเป็นน้ำมัน
อืม
เหมือนกันแต่แก้แมลงสัตว์กัดต่อยอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนั้นก็ไม่ถูกจุดประสงค์หลักแล้วเนาะตรงนี้เออ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มยานวดหรือว่ากลุ่มยาการแก้ปวดภายนอกค่ะ ก็จะมีพวกกลุ่มไพ
อืม
เป็นส่วนประกอบในหลายๆเบรดเป็นแบบหลายๆตัวเลย
ครับ อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูสรรพคุณในเรื่องของการใช้ก่อนด้วยค่ะ
อืม เออต้องดูเลยครับว่าถ้าเป็นน้ำมันไพรแล้วก็มีส่วนผสมของไพรอะไรพวกเนี้ยใช้ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นเรื่องปวดเมื่อย
นะครับตรงกับอาการที่คุณเป็นปวดเมื่อยตามร่างกาย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างอื่นมีอีกไหมครับตรงนี้
ค่ะอาจจะเป็นในบางกลุ่มอาจจะเป็นในเรื่องของยาหมองบางทีไม่ใช่น้ำมันไพลอาจจะเป็นในรูปแบบของยาหมองหรือครีม
อืม อืม ครับ
พวกนี้สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่คนชอบว่าเราอ่ะชอบใช้ในรูปแบบไหนอย่างนี้ค่ะ
อืม และถ้ามีอาการวิงเวียนศีรษะระหว่างเดินทาง
อันนี้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะอย่างแรกเลยเป็นยาใช้ภายนอกเนาะอันนี้แนะนำให้ติดไว้ใกล้ๆตัวคนขับหรือว่าคนนั่งได้เลยนะคะคือยากลุ่มยาดมสมุนไพร
อืม ครับ อืม อืม
กลุ่มยาดมสมุนไพรอะค่ะจะประกอบไปด้วยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรที่เป็น มีน้ำมันหอมระเหยอะค่ะ
อืม
พวกเปลือกส้มเปลือกนู่นเปลือกนี่ค่ะ
ครับ
กลุ่มนี้จะช่วยให้เราตื่นตัวสดชื่นแล้วก็แก้วิงเวียน
ครับ
แล้วสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นในเรื่องของกลุ่มแก้วิงเวียนเหมือนกันก็จะเป็นในกลุ่มของยาหอมอินทจักรค่ะ
อืม อืม
กลุ่มยาหอมอินทจักรนะคะนอกจากจะช่วยเรื่องการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดอาเจียนแล้วเรื่องของการท้องอืดท้องเฟ้อก็เกิดขึ้นได้
ครับ ช่วยได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญก็เป็นกันเยอะเนาะตรงนี้เนาะ
<laughs> ค่ะ
ตรงนี้ที่แบบว่าช่วงเดินทางอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเวียนหัวอย่างที่บอกอะมันเหมือนกับแบบระบบขับถ่ายมันพาไปถึงตรงนั้นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ทำให้เราเกิดความตึงเครียดก็ช่วยได้ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ยาหอมชื่อเขาก็บอกเราว่าหอมนะใช้ไปสรรพคุณต่างๆต้องบอกยาหอมนี่ถือว่าเป็นราชา
หอมสดชื่น
ของยาสมุนไพรเราเลยตรงนี้นะครับ
ค่ะต้องมีพกติดตัวติดบ้านไว้แล้วไม่ใช่ว่าเอ้ยเรายังไม่แก่เลยเราพกยาหอมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วสามารถใช้ได้นะคะอย่างคนทำงานเองหรือว่าอะไรเนี่ยเหมาะกับผู้เดินทางค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมยาหอมอินทจักรนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับเน้นย้ำอีกทีครับยาที่ต้องพกติดตัวช่วงเดินทางไกลช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้ต้องมีอะไรบ้าง
ค่ะก็จะมียาดมสมุนไพรนะคะเอาแบบที่เราชอบเลยเลือกกลิ่นเลือกได้เลยนะคะว่าแบบไหนแล้วก็เรื่องของยาเหลืองปิดสมุทรนะคะแล้วก็เรื่องของยา
ครับ อืม
ทาแก้ปวดเมื่อยต่างๆนะคะแล้วก็อาจอยากจะฝากอีกตัวหนึ่งช่วงนี้นะคะก็คือเรื่องของ
อืม ครับ ครับ
ยาฟ้าทลายโจรค่ะ
โอ้อันนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้โควิดกำลังระบาดอยู่ด้วยโอมิครอนก็เข้ามาแล้วนะครับแต่ถามว่าถ้ามีอาการอย่างเงี้ยฟ้าทะลายโจรเราต้องใช้ยังไง
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะฟ้าทะลายโจรนะคะก็คือช่วยในเรื่องของอาการแก้ไข้ไอเจ็บคอซึ่งบางครั้งเวลาที่เราไปต่างจังหวัดอากาศหนาวเย็นกว่าที่กรุงเทพเนาะหรือว่าอาจจะไปเจอ
อืม อืม ครับครับ
แบบว่าไวรัสซึ่งเป็นไวรัสธรรมดาหรืออะไรทั่วไปที่เรารู้สึกว่าเรามีการไข้เจ็บไอเจ็บคอเราสามารถใช้ฟ้าทะลายโจรได้เลยค่ะแต่ต้องใช้ตามฉลากนะคะไม่ใช่แบบว่ารับประทานเองหรือว่าป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อืม อืม ดูฉลากผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานแค่นี้อุ่นใจแล้วโอ้โหครับน้องปออย่างนี้พี่บอกว่าปีนี้พี่จะไปเชียงใหม่เนาะพี่จะต้องพกยาที่น้องปอบอกเนี่ยติดตัวไว้กับตัวละแก้อาการช่วงเดินทางไกลได้อีกอย่างหนึ่งสาเหตุหลักๆโดยเฉพาะคนขับรถนะครับมักมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายไม่แพ้คนนั่งเลยนะครับไอ้อย่างเงี้ยนะครับเรามีทางออกหรือว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ศาสตร์การแพทย์แผนไทยอะไรที่อยากจะแนะนำบ้างเราอาจจะไม่ต้องกินยาที่แบบว่าเป็นสารเคมีเนาะแต่ช่วยเกี่ยวกับเรื่อง
อ่า ค่ะ
ยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้กลับเข้าสู่สภาพปกติเนี่ยอยากจะแนะนำยังไงครับ
อ่า ค่ะ ค่ะในเรื่องของ ท่าบริหาร ตนเองนะคะก็คือเป็นท่าที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตนนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้จะแนะนำทั้งหมด7ท่าเขาเรียกว่าเป็นท่านวดใบหน้าค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องบอกเลยว่ามันเป็นท่าที่เราสามารถทำได้บนรถเลย
ครับ
แต่บางท่าเนาะอาจจะมีการวาดนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม อืมครับ
ซึ่งเดี๋ยวปอถาทิตให้ดูเลยนะคะทั้ง7ท่าท่าแรกค่ะเรียกว่าท่าเสยผมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นนะคะ
ครับ อืม
ก็คือเราจะใช้ปลายนิ้วมือนะคะกดที่บนกระบอกตาทั้งสองข้างค่ะแล้วจากนั้น
อืม อืม ครับ ทำตามได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เลื่อนค่ะเลื่อนกดมาเรื่อยๆจนมาถึงบริเวณท้ายทอยนะคะท่านี้ทำซ้ำ10 ครั้งค่ะ
อืม อืมอืม
และท่าที่2ค่ะเป็นท่าที่เรียกว่าท่าทาแป้งค่ะไอ้ท่าอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะคะ
อืม อืม
ท่านี้นะคะจะเริ่มต้นด้วยการที่เราใช้ปลายนิ้วมือนะคะกดที่บริเวณสันจมูกของเราอันนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรกั้นอยู่มันจะชี้หากันเลย
อืม ครับ ครับ อืม
กดเลยค่ะแล้วก็กดเลื่อนมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะก็ลูบมาจนถึงบริเวณแก้มจนไปถึงปลายคางนะคะ
อืม อืม
ทำซ้ำ10ครั้งเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
และท่าที่3เรียกว่าท่าเช็ดปากค่ะเราจะใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะไปวางเอาไว้ที่บริเวณปลายติ่งหูของอีกข้างค่ะเราจะประกบไว้อย่างนี้ค่ะแนบให้สนิทนะคะแล้วจากนั้นค่ะเลื่อนมาเรื่อยๆมันจะกบปากเราเลยนะคะ
อืม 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 อืมครับ
เลื่อนมาเรื่อยๆจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งสลับกันไปนะคะทำซ้ำ10ครั้งเช่นเดียวกันค่ะและสำหรับท่าที่4ค่ะท่านี้จะคล้ายๆกับท่าที่3แต่เราจะใช้
อืม อืม
เรียกว่าหลังมือนะคะ
อืม
ทาบที่บริเวณปลายคางค่ะแล้วปลายนิ้วจะมาจรดอยู่ที่ติ่งหูนะคะ
อืม ครับ
จากนั้นค่ะลูบแนบมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
มาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็สลับข้างค่ะทำซ้ำ 10ครั้งเช่นเดียวกันค่ะสำหรับท่าที่5นะคะเรียกว่าท่ากดใต้คางค่ะเราจะใช้หัวแม่มือ2นิ้วนี้นะคะ
ครับผม อืม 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 ครับ
กดบริเวณใต้คางชิดกันเลยนะคะแล้วก็ตั้งฉากไว้กดหน้าลงเล็กน้อยค่ะเพื่อเป็นการต้านนับ1 ถึง
อืม อืม
10ในใจนะคะจากนั้นเลื่อนจุดมาค่ะ
อืม
เลื่อนมาเรื่อยๆจนถึงบริเวณปลายกรามของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
ทำซ้ำ <laughs> เช่นเดียวกัน10ครั้งนะคะแล้วก็ท่าที่6ค่ะท่าถูหู
<laughs> เออ อืม
และหลังหูนะคะตรงนี้เราจะใช้มือนะคะนิ้ว2นิ้วนะคะคีบบริเวณหูของเราค่ะแนบแก้มนะคะถูขึ้นลง
อืม เอียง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 ให้กล้องหน่อยครับโอเคครับ
เห็นไหมคะ ค่ะแล้วก็ถูขึ้นลงนะคะถึงขึ้นลงนับเป็น1ครั้งทำซ้ำ10 ครั้งเช่นเดียวกันค่ะและท่าสุดท้ายท่าที่7ค่ะเรียกว่าท่าตบท้ายทอยนะคะ
ครับ อืม อืม
เราจะใช้มือค่ะตรงฝ่ามือของเรานะคะ
ครับผม
ปิดหูบริเวณของเราทั้งสองข้างนะคะแล้วตบบริเวณท้ายทอยประมาณ10ครั้งค่ะแล้วก็ทำซ้ำ10ครั้ง
อืม อืมโอ้โหเหนื่อยเลยเจ็ดท่าแข่งกับเวลาที่เรามีอยู่นะครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเราทำทั้ง7ครั้งเนี่ยจอดรถที่ปั๊มน้ำมันก็ได้หรือจุดที่ปลอดภัยตรงนี้นะครับทำท่าที่น้องปอบอกอาการปวดหัววิงเวียนศีรษะหรือว่าล้าจากการขับรถอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ มันจะลดลง
ก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าท่าบริหารใบหน้าทั้ง7ใบทั้ง 7ท่านะคะจะช่วยในการส่งเสริมเลือดเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณสมองของเราค่ะสายตาเราที่ล้าจากการขับรถก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ
ครับ อืม อื มครับ ครับโอ้โหอันนี้ก็คือว่าข้อแนะนำดีๆนะครับยาสมุนไพรพกติดตัวพร้อมถึงนะครับแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการนวดหน้า7ท่าตรงนี้ต้องจำไว้นะครับท่านใดที่ต้องขับรถและก็เดินทางไกลด้วยปีใหม่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะนำไปปฏิบัติตนได้ระหว่างเดินทางไกลนะครับส่วนข้อสุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางรายการในช่วงปีใหม่ปีนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะอยากให้ทุกคนนะคะ รักษามาตรการของโควิดไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเว้นระยะห่างหรือว่าสวมหน้ากากไว้ตลอดเวลานะคะแล้วก็บางครั้งถ้าเกิดว่าเราจะกลับต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีการตรวจเบื้องต้นด้วยตนเองก่อนนะคะ
ครับ อืม อืม Antigen Test Kit ATK
อะไรประมาณนั้นเพราะว่ามันจะได้ช่วยอุ่นใจเราด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมสภาพรถนี้ต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
อ่าครับ อืม ครับ ครับผม
แล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะก็คือในเรื่องของเช็คเส้นทางเช็คคนเช็ครถนะคะ
อืม อ่า ครับ
แล้วก็อย่าลืมงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ายานะคะที่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมต่างๆอันนี้งดเลยนะคะ
อืม อย่างเช่นยาลดน้ำมูกเนาะอันนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ ช่วงหน้าหนาวบางทีเกิดอาการแพ้แล้วก็ทานอะไรเงี้ยแต่อาจจะทำให้เกิดการง่วงได้
ครับ ใช่ นี่ก็คือข้อทั้งหมดนะครับที่แนะนำในช่วงปีใหม่นี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละครับช่วงสุดท้ายของปี 2564 นะครับทางรายการ Seed Channel นะครับก็ขออวยพรนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแฟนเพจในไลฟ์สดของ Facebook Live กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับที่ติดตามชมกันมาตลอดปีเลยนะครับต้องนะครับอยากจะอวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับฝ่าฟันอุปสรรค
ค่ะ
ให้ได้นะครับโควิดอยู่กับเราแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับตลอดปีและตลอดไปนะครับเราสองคนนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับกลับมาพบกันในปีหน้านะครับวันที่4วันอังคารที่4 มกราคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2565 นะครับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา 11 นาฬิกาครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ